มาถึงเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งวิว ชมวิวพี่น้อง มาเบิ่งดู ดงลาน อำเภอชุมแพ บ้านซำจำปาจ้ะพี่น้อง บ้านแฟน ฮอดแล้วค่ะ พามาเบิ่งเหมือนนี่ พาชมวิว ถึงเป็นที่เรียบร้อย สิพาเลาะหม่องไอ้รีสอร์ทเพิ่นอยู่พี่น้อง มีม้านำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเห็นม้าบ่ มีม้านำ พาชมวิวก่อนบัดนี้พี่น้อง พาชมวิวพุ้นม้า โอ้ย บักฮุ่ง บักฮุ่งก็เป็นตาดกให้ <laughs> พี่น้อง เพิ่นกำลังไอ้นั่น ปลูกอันต้นสตรอเบอรี่เด้ ปลูกต้นสตรอเบอรี่ ต้นสตรอเบอรี่กำลังจะขึ้นพี่น้อง เพิ่นว่าไอ้ปลายเดือนพฤศจิกาพี่น้อง ปลายเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นหมากแล้ว ม้า <laughs> มีฮอดม้าพี่น้อง ภูเขา อันนี้เพิ่นว่าภูสบนก นั่นคือรีสอร์ท เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางพุ้นละ อันนี้มาชมหม่องม้า ม้า คอกม้า อยู่ไสกระต่าย เพิ่นว่ามีกระต่ายนำว่าซั่น ไปเบิ่งดูพี่น้อง กระต่ายอยู่ทางใด มีกระต่าย เพิ่นเลี้ยงกระต่ายพร้อม พาชมกระต่าย มีผักพร้อม เพิ่นปลูกผักอันนั้นบ่ เอิ้นผักหยังกะหึ ปลอดสารพิษบ่ ปลอดสารพิษ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นปลูกแต่โดนแล้วนะ พาไปเบิ่งกระต่ายพี่น้อง มันสิได้กระต่ายหรือสิได้บักฮุ่ง โอนต้นอยู่บักฮุ่ง
ครับ สางโบราณ จะไป อ๋อ ถ่ายไกล ถ่ายไกล สางโบราณ
พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสางโบราณ บ่อน้ำ สาง เพิ่นเอิ้นสาง
อย่าไปถ่ายใกล้มันตื้น
<laughs> โอ้ย มึงดูพี่น้อง
บักฮุ่งฮอลแลนด์
ต้นบักพริก พริก ผักอีตู่ เพิ่นกำลังปลูกแม่พี่น้อง เพิ่นกำลังปลูก เพิ่นเอาไว้ให้เข้าหน้าหนาวพอดีกำลังงาม บู๊ย พี่น้อง เอาจักหน่วยบ่นี่พี่น้อง บักฮุ่ง มาหุง มาหุง เห็นฮุ่งบ่ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ <laughs> เบิ่งดูพุ่นล่ะ เอาจักหน่วยบ่ <laughs> จะเอาไปฝาก เอาจักหน่วยบ่พี่น้อง เรียกกระต่ายพี่น้อง มาแล้ว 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 เห็นกระต่ายแล้ว บู๊ย เฮ็ดหม่องให้อยู่อย่างดีเลย กระต่าย พี่น้อง อยู่ในนั้นพอดีเลย เห็นบ่
เป็น 30 40 พุ่นเด้
เพิ่นอยู่ในฮูพอดีเลย
เต็มหมดมื้อนี่
ในฮูพอดีเลย พี่น้องเห็นบ่ กระต่าย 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 เอีย เอีย เอีย
บ่ได้เก็บผักบุ้งมาเนาะ
กระต่าย เอาผักบุ้งมาให้กระต่ายนำเนี่ย ผักกาดเขาเจ้า อุ้ย สะออนแต่บักฮุ่งนี่ล่ะ ข้อยคืออยากได้บักฮุ่งเท่าละบัดนี้ พุ้นนะ เอ้า ก็เป็นตาเด็ดเท่าละเฮ้ย <laughs> อุ้ย บักฮุ่งเฮิม บักฮุ่งเฮิมนั่นนี่ โอ้ย เพิ่นกินอาหาร กระต่ายพี่น้อง
ใบอันนี้ก็กิน
เอาผักกาดก็กินได้ปะ
กินได้เนาะ
เขากำลังกินอาหาร แต่แซ่บแต่ละบัดทีนี้ แต่แซ่บหลาย เก็บเก็บอยู่ ย่างมาเบิ่งทางพี้พี่น้อง นี่ เอา ปุดดู ยอดผักปังยังมายอดโพด ยอดโพดเถอะนี่ ปุดอะ มายอดใหญ่แท้ละบัดทีนี้ ป๊าด ก็ใหญ่โพดบัดทีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผักปัง